มาต่อกันที่ช่องบ่าวฝั่งลาวพี่น้อง หวาย น้ำห้วยหมาก เลิกบ่จักวะ หือ ฝนไปหลีตกอยู่ในไส จั่งว่าน้ำห้วยหมากวะ เงือดเหลือหลาย เอ้า นางเอี้ยงลูกหลานคำแพงคือบ่มา พี้ ก้าน้ำนะอยู่พี้ มันหักบกลง นางงามข่อย อีต่วนมันมานอนในนี่จักคืนวะ มันบ่ไถเนาะ ซุมนี้กะ หยุด พี่น้องว่าให้เบิ่งหยังว่าซั่นวะ กบ พี่น้อง กบ เห็นอยู่นี่ นี่มันอยู่ในน้ำนี่ <laughs> กบ กบ กบน้อย ป๊าดโธ่ เขาเจ้าแบบดำไปได้หลายแล้วเนาะ ขวมห้วยมาหาบักยอด ไปเบิ่งสภาพมันเป็นแนวใด กูสิเหยียบมึงนะเอี้ยง มึงย่างห่างๆ กูหน่อยดู ไปนำกันกะเถียงกันได้เดี๋ยวนี้ กูซังเด้ กูซังเด้ เสียงเพลงดังสนั่น บรรยากาศบ้านนาพี่น้องเอ้ย กูซังมึงเอี้ยง ลงมาพี้ ลงมา โอ้ย บ่ากูน่ะมีแต่ขี้ดินเลยเดี๋ยวนี้นะ โพดอีหลี ไปเหยียบขี้ดินแล้วก็บินขึ้นมา ข้าวอีต่วนก็บ่เห็นงามปานใดบ่ เขาดำนาฮอดไสแล้วบ่ เขาบักดำนี่บ่ ฮะ ฝนตกกะแข่ง น้ำแก่งกูกะลอยมา โอ้ย จะแม่นซาด ฝนตกกะแข่ง น้ำแก่งกะลอยมา พอดีว่ามีอันป้าหั้นแหละ ป้าทางพัทยา โอ้ย โควิดกะรุมเร้าอยู่ รุมล้อม เพิ่นก็ยังมีอุตส่าห์มีน้ำใจ ฝากเงินมาให้บักดำกับบักยอด ป้าเพิ่นกะ เฮาขอคารวะเลยป้านะ ขอคารวะ เอ้ย ขอคารวะ ขอคารวะในสัจจะคำเว้าเพิ่น บ่แม่นฮอดปีแล้วบ่ หึ บ่แม่นถึงปีแล้วบ่ เพิ่นฝากอันเงินมาให้น้องดำ เพิ่นฝากมาให้คู่เดือน คู่เดือน เดือนละ 2,000 2,000 ป้าจะฝากให้น้องดำเดือนละ 2,000 ทุกวันที่ 10 ของเดือน แต่ก็บางทีก็ตรงเป๊ะวันที่ 10 บางทีก็ก่อนวันที่ 10 พี่น้องเอ้ย เฮาขอคารวะในสัจจะคำเว้าของป้า แบบ มีผู้เดียวนี่แหละ <laughs> ยอมรับเลย มีผู้เดียวนี่แหละ ยอมสัจจะของเพิ่น แบบเว้าไว้แล้วก็คนจริงหั้นนะ เว้าจริงทำจริง บรรยากาศ กะขอบพระคุณป้าหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่ฝากเงินมาให้ลูกหลานทุกเดือนทุกเดือน อุ้ย งูบาดนี้ เห็นงูนะ เห็นอยู่งูนะ <laughs> สิโดดขึ้นมาใส่ ขอให้คุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงครับผม เนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็โควิดก็รักษาเนื้อรักษากายเด้อครับเด้อ โอ้ย ว่าสิไปเบิ่งน้ำส้าง ขุ่นคักปานอีหยัง เพิ่นฝากมาให้นะ บาดนี้นะ เพิ่นก็เห็นผลงานของบ่าวยอด มันขยันนะบักยอด ป้าเพิ่นก็เลยให้บักยอด 1,000 ให้บักดำ 1,000 เขาตักกินอยู่บ่ว่าน้ำส้าง ก็เลยย่างเอาขวดมาให้หลาน ตางมาเบิ่งข้าวนาท่งนี่มันเป็นแนวใด ตอนแรกก็สิเรียกมันไปเอาอยู่เฮือนพู้นแหละ ก็เลยย่างมาเบิ่งข้าวนาท่งนี้ เขาเจ้าก็ดำไปได้หลายเนาะ สู บักยอดหรือบักขอดจูดเถียงน่ะ บ่ ไฟฟ้าแม่มึงติ โอ้ย <laughs> น้ำมีเท่านี้บ่นี่ ตากล้านะยังบ่ได้ดำอยู่ บ่ ไปฮอดไสอันนี้นะ นี่ เออ โอ้ น้ำอยู่เทิงผัดมี อยู่ทางตากล้าผัดบ่มี บักดำไปไสนี่ บักดำหาใด โอ้ย กล้าไผอันนี้นะ ฮะ อันนี้ได้ ไปเอาน้ำมาใส่มาตกนะ <laughs> เออ <coughs> เออ มีน้ำเสยพี่น้องเอ้ย ทางโน้นพัดมีน้ำ ทางลุ่มคือบ่มีวะ กูงึดเด้ ไส โอ้ย งงกับนาเด้ เขตนี้ลงไปพุ้นบ่ พูดของไผนี่นะ เออ เอา ของนางอยู่ทางพี้ติ เออ ของนางเจหนวด โอ้ย กล้ามันพอดำแล้ว ยอด มึงเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ บ่ มึงเมาหยังจั่งว่าไปจูดเถียงน่
ะ กำลังบัดดำนามาว่ะ
พี้ พี้ มาเอาเงินพี้ ล้างมือนะ โอ้ย บินมาใส่อีกแล้ว กูจนลืมมึงเลย เออ นกป่าไล่ โอ้ย สมน้ำหน้ามึงดิ พี้ มาล้างอยู่เทิงพี้กว่า ล้าง ไปล้างขี้ตมเลย สิมาจับเงิน ใส่เสื้อแขนยาวจบดีเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย บักยอด <coughs> ล้างแล้วมือน่ะ เสร็จแล้ว บักดำมันยังบ่ทันตื่น บ่ทันให้มันดอก
ยัง
ป้าทางพัทยาผู้เก่านั่นแหละ
ขอบคุณป้าหลายๆ ฝากเงินมาให้
สิเฮ็ดหยังบัดนี้เงินน่ะ สิเอาไปเฮ็ดหยัง
จ้างคนดำนา
<laughs> โอ้ มันได้ตั้งห้าคนพุ้นเด้อป้า เออ มันความคิดดีว่ะยอดเนาะ เออ
เกือบแล้วไปหอ
เออ เนาะ อีหลีหั้นแหละ ได้ห้าคนกะ ฮ่วย ฮ่วย ดำเบิดโลดแล้วเอ้ย แถวน่ะ อ่ะ ลงไปดำโลด บักดำมันไปซะก่อนดอก จั่งสิให้มัน
ได้ห้าคนมาแล้วเนาะ
ฮ่วย บ่แล้วก็ยัง ฮ่วย ก็ได้หลายเติบอยู่ดอกเฮ้ย โอ้
ทำบ่ 10 คน
เออ 10 คนก็ถ่าเอานำบักดำ <laughs> พอดีเลย เอ้า แม่อีมินก็หากะดำมื้อนี้
เพิ่นโทรมา มีคนว่างมาเนาะ
ไผกะดำพร้อมกันเนาะ ไผสะดำหยุ่มๆ อยู่นะ ยังกล้าตั้งสี่ตาพี่น้อง
ยังกล้าเนาะ
ป้า โตกล้านางตั้งหลายตาอีหลี พ่อบักขอดไปไสซะ
ไปวัด
ลงวัด
ก้นวัด
บ่ อันได้ยาคูมาบ่
ครูกี้บ้านนาบ่อนี่
ไผเกาะ บ่ฮู้ดอก ฝนตกมาก็ดำนาสนั่นแล้ว ที่จริงมันหล้าละได๋ มื้อนี้ก็เป็นเดือน 9 แล้ว คันมันบ่แปดสองหนก็ได้ พี่น้องเอ้ย ปกตินะเขาดำแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้ว
โอ้ย ถ้าแม่นมีฝนก็แล้วแต่เดือน เบิดเดือนนะที่ซื้อฝนน่ะ
แม่น ตั้ง 10 กว่ามื้อ มันก็แล้วเลยเนาะ เออ เป็น 20 มื้อแหม ก็แล้วแหละ
ส่วนเก็บมันเครื่องของอีเลย มีแต่ส่วนยาอยู่เรื่อย
โอเคพี่น้องเอ้ย
เดือนไปมึงไปพักผ่อน
มาฮอดนี้ก็เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้ล่ะ
เออฝากมื้อหนึ่งก็ยังว่า
<coughs>
ฝากต้องเหนียวแห้งใคร
สูสิพากไปไสอีกสู สูเบิ่งที่หน้าสูน่ะปะเลิดปะลือ ฮะ
เบิ่งอันพ้นภาพผักอยู่เรื่อยๆวะ
ฝนฟ้าผากก็สิพากนำมัน
เดือนยังบ่ได้พัก
บักยอด บักขอด เอ้า สูดำนาเบื้องซ้ายเบิดสองคนเนาะ เจ๊หนวดน่ะยังบ่ทันแล้วง่ายดอกเนาะ
เออ เดือนหนึ่ง
<laughs> อีกเดือนหนึ่ง <laughs> กูบอกว่าตายคาทุ่งนา
เดือนพอดีแหละได้นี่
โอ้ย กะดอกกะเดีย เธอดำตลอดบ่ เธอบ่ได้หยุดบ่
ได้พักจักมื้อ
ปานนั้นยังบ่แล้ว
เช้ามื้อ มื้อละไฮ่ เทื่อก็มื้อละครึ่งไฮ่
ให้ตายเถอะกูนี่ สิมาให้กูดำแต่นานี่กูบ่ไหวดอกเด้อ นาเขาอาวโสมน่ะ ผู้ใดเฮ็ดเนาะ ลาวเฮ็ดเองบ่
มาเฮ็ดเอง มันก็มาอีกแล้ว
เออ
รถเขาจะเกะกะมาว่า
โอเคพี่น้องจ้า ก็สิได้ขวบเมือแล้ว